สบายดีทุกคน The next day ก็มาพบก,กับวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีและเทคนิคการใช้งานโปรแกรมเอกสารในชีวิตประจำวัน <Wow. S 1> ซึ่งทางสองเ้าก็ได้น้ำเอาคลิปวิดีโอสัส้นๆมาฝากทุกคนกันเป็นประจำ <Wow. S 1> วันนี้ก็มาพบก,กับเทคนิค Microsoft Excel เด้อจะมาบอกวิธีการ copy sheet ของ Excel ไปยัง sheet ใหม่ในไฟล์เดียวกันจะเห็นแนวใด <Wow. S 1> หลายคนอาจจะต้องการ copy sheet เอกสารจาก sheet หไปหา sheet 1 และต้องการให้มันมีรูปแบบโครงสร้างตารางตัวหนังสือสีต่างๆคือกับต้นฉบับเดี๋ยวเราจะลองก๊อปปี้แบบธรรมดาให้เบื้องก่อนว่ามันจะได้บอสมมุติว่าเขาเจ้าก๊อปปี้เป็นซีตตัวนี้เนาะคุมก๊อปปี้เปิดซีตใหม่แล้ววางทุกคนจะเห็นเนาะว่าวิธีนี้จะเห็นให้งานเอกสารแตกและต้องได้ปรับเปลี่ยนค่าต่างๆใหมอีกซึ่งถ่จะไปเฮ็ดแม่นบอ แบ่งเทือละอันเทือละห้องมันเสียเวลาเขาหลายฮ็ดแนวใดบ่ให้มันเพี้ยน two seconds later ก่อนอื่นเขาต้องทําการเลือกข้อมูลทางซีดกนเลยวิธีการแม่นให้เลือกท้งมดของซีดแม่ให้เขาเอาเมา,มาส,สามมนน์มาคลิกสซบอรูปุสามเหลี่ยมบนนี้คลิกหนึ่งครั้งจะเป็นการเลือกข้อมูลทางมดในซีดนี้เลย <Yeah. S 1> แล้วให้เขากด copy สร้งสางซีดใหม่ขึ้นมาวางลงไปได้เลย เขาก็จะได้ซีดใหม่มาโดยที่ข้อมูลตารางหนังสือต่างๆคือกับต้นฉบับสมมุติว่าเดือนหน้ามีเสียงอีกหรือเป็นข้อมูลเียกที่เราจะต้องเหนเป็นประจำก็มีเคีย่งแต่เคลียร์ข้อมูลคุมล่าข้อมูลคลิกขวาแล้วกดล้างเนื้อหาภาษาอังกฤษก็จะเป็นคําว่าเคลียร์คอนเทนต์เนาะลองอีกซีดหนึ่งเนาะเอาเป็นซีดต,ตัวนี้ต,นตัวแรกเลย ก็ปีซีก็เหมือนเดิมเลยให้เฮานำเมาส์มาคลิกใส่บอร์ดสามเดียบอร์ดนี้แล้วให้เลือกคำว่า copy หรือกด Ctrl c t r โทรล C ยูีย์บอร์ดก็ได้กดสร้างซีทใหม่แล้วกดวางหรือ c t r โทรล V ธรรมดาเขาก็จะได้ซีทใหม่ที่มีรูปแบบตัวหนังสือโครงสร้างตารางเหมือนกับตัวสบับเปะเลย yeah. Onetern La อันนี้ก็เป็นทริกสำหรับคนที่ใช้งาน Excel มือใหม่ <Okay. S 1> ก็ลองเอาไปปรับไซ้์กันได้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อหับชมวิดีโอใหม่ๆจากทองเฮาถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านได้เียนหู้ไปน้ำกันสำหรับมือนี้สบายดี